ลองดูภาพนี้อย่างตั้งใจ คุณบอกได้ไหมว่านักโทษคนไหนรวย คนแรกกำลังเย็บอะไรบางอย่างอยู่ เธอต้องทำงานเป็นช่างเย็บผ้าแน่ ดังนั้นเธอคงไม่รวยขนาดนั้น คนที่สองมีเครื่องประดับบางอย่าง แต่ในที่ที่นักโทษอยู่ โซ่ทองเหล่านี้ไม่ได้มีความหมายอะไรเท่าไหร่ คนที่สามกำลังอ่านหนังสืออย่างเงียบๆและไม่ก่อปัญหาใดๆ นั่นเป็นพฤติกรรมของคนรวย ปกติแล้วพวกเขาไม่ต้องการทำอะไรที่ดึงดูดความสนใจ โดยเฉพาะในคุก มันคือเดือนพฤศจิกายน แต่จัสมินมีผลการเรียนไม่ดีอยู่แล้วที่โรงเรียน ดังนั้นลอเรนซ์แม่ของเธอจึงกักบริเวณจนกว่าจัสมินจะปรับปรุงเรื่องเกรด ลอเรนซ์ทำงานกะกลางคืนและต้องออกไปทำงาน อยู่มาวันหนึ่งเมื่อเธอกลับบ้าน เธอรู้ว่าจัสมินแอบออกไปงานปาร์ตี้ตอนกลางคืน ลอเรนซ์รู้เรื่องนี้ได้ยังไง นี่คือฤดูใบไม้ร่วง รถจอดอยู่ใต้ต้นไม้ แต่ต่างจากรถเพื่อนบ้านตรงที่ไม่มีใบไม้ปกคลุมอยู่ นั่นหมายความว่าจัสมินเพิ่งกลับบ้านหลังจากปาร์ตี้ตอนกลางคืน เวียนนากำลังเดินเตร่อยู่ในป่าและเจอคฤหาสน์หลังใหญ่ที่น่ากลัว เมื่อเธอเดินเข้าไป ประตูด้านหลังของเธอก็ปิดล็อก นี่คือบ้านของนักมายากลเก่า เขาไม่ชอบเวลาที่คนแปลกหน้าไปยังคฤหาสน์ของเขา ไม่นานนัก เวียนนาก็เห็นเครื่องดื่ม3แก้วอยู่บนโต๊ะ สีเหลืองจะช่วยเด็กหญิงมีชีวิตอยู่ได้1เดือนโดยไม่มีน้ำหรืออาหาร สีม่วงจะทำให้เธอมีขนาดเท่านิ้วชี้เป็นเวลา1ชั่วโมง ส่วนสีน้ำเงินจะให้พละกำลังของสิงโตแก่เธอเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง เธอควรดื่มแก้วไหนดี เครื่องดื่มสีม่วง เธอจะตัวเล็กลง และเธอจะสามารถหลบหนีผ่านประตูแมวได้ เอสเม่กำลังเดินอยู่ในป่า แต่เธอหลงทาง ในไม่ช้า เธอก็เจอกับบ้านแม่มดอีกแล้ว เธอเข้าไปข้างใน ลูบไล้แมวและขอให้แม่มดส่งเธอกลับบ้าน แม่มดเพิ่งได้แล็ปท็อปเครื่องใหม่มาและตั้งรหัสผ่านเป็นตัวเลข3หลัก เธอบอกให้เอสเม่หาคำตอบให้ได้ว่ารหัสคืออะไร เอสเม่เดาคำตอบ4ครั้ง 357 902 907 954 แต่เห็นได้ชัดว่าเธอตอบไม่ถูก แม่มดจึงให้คำใบ้เธอ การเดาของเอสเม่แต่ละครั้งมีตัวเลขหนึ่งหลักที่ถูกต้องและอยู่ถูกที่ แล้วรหัสผ่านคืออะไรล่ะ หลักแรกไม่สามารถเป็น 9 ได้ ดังนั้นมันคือ 3 ตัวเลขหลักที่ 2 และ 3 ไม่สามารถเป็น 5 และ 7 ได้ ดังนั้นหลักที่ 2 จะต้องเป็น 0 และหลักที่ 3 คือ 4 ซึ่งนั่นหมายความว่า รหัสผ่านที่ถูกต้องคือ 304 เซเลอร์และอีวี่เป็นเพื่อนรักกันที่อยากจะใช้เวลาช่วงวันหยุดฤดูหนาวด้วยกัน น่าเสียดายที่คุณยายของเซเลอร์ป่วยและเธอต้องไปที่เมืองอื่นเพื่ออยู่กับคุณยาย อีวี่คิดถึงเพื่อนของเธอ ครั้งหนึ่ง เธอกำลังเดินผ่านบ้านของเซเลอร์ที่ไม่มีคนอยู่ ไม่นานนัก อีวี่ก็ตระหนักได้ว่าเซเลอร์โกหกเธอเรื่องคุณยาย และจริงๆแล้วเธออยู่ที่บ้าน อีวี่รู้ได้ยังไง ดูสิวันนั้นหิมะตก แต่ไม่มีหิมะอยู่แถวบ้านเซเลอร์เลย นั่นหมายความว่าเซเลอร์จะต้องอยู่บ้านแน่ๆ ลิเวราเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ที่กำลังให้คะแนนการบ้านของนักเรียน เมื่อให้คะแนนไปได้จำนวนครึ่งหนึ่ง เธอก็เจอการบ้านที่คำตอบเหมือนกัน2ชุด ลิเวราตระหนักได้ว่านักเรียนคนหนึ่งลอกงานของอีกคนเพราะมีข้อผิดพลาดเหมือนกัน การบ้านทางขวาเป็นของแมคเคนนาและการบ้านทางซ้ายเป็นของเมฟ คุณบอกได้ไหมว่าใครลอกการบ้านของอีกคน ดูสิแมคเคนนาแก้ไขการบ้านของเธอ ในขณะที่งานของเมฟเรียบร้อยเป็นพิเศษ ยกเว้นข้อผิดพลาดที่ริเวร่าเขียนแก้ให้ ซึ่งหมายความว่าแมคเคนนาทำการบ้านด้วยตัวเอง และมีการเขียนผิดและทำผิดอยู่บ้าง ส่วนกระดาษของเมฟนั้นสะอาด เพราะเธอเพิ่งลอกงานของแมคเคนนามา วันหนึ่ง คุณนายยอร์กเชิญแขกบางคนมาทานอาหารค่ำสุดหรูในคฤหาสน์ของเธอ มีวัยรุ่น 2-3 คนกำลังวิ่งไปรอบๆเพื่อสำรวจบ้าน เมื่อคุณนายยอร์กไปที่ชั้นใต้ดิน เธอเห็นว่ากระจกตู้โชว์เครื่องประดับของเธอแตก ฮันน่า เด็กหญิงคนหนึ่งยอมรับว่าเธอขว้างลูกเบสบอล และบังเอิญไปโดนตู้โชว์ แต่ตู้โชว์แตกมาก่อนหน้านั้นแล้ว คุณบอกได้ไหมว่าเธอโกหกหรือเปล่า รอยแตกจากลูกเบสบอลต้องอยู่ทางขวา ถ้าลูกเบสบอลเป็นสิ่งแรกที่ทำให้กระจกแตก รอยแตกจะขยายไปถึงกรอบของตู้โชว์ แต่พวกมันไปถึงรอยแตกอื่นๆ ซึ่งหมายความว่าลูกเบสบอลนั้นแท้จริงแล้วเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นทีหลัง ดังนั้นแฮนนาพูดความจริง นางโจนส์ทำงานกะกลางคืน วีนัสลูกสาวของเธอต้องการชวนเพื่อนมานอนค้างที่บ้าน แต่นางโจนส์ไม่อนุญาต เพราะวันรุ่งขึ้นเธอต้องตื่นไปโรงเรียน เมื่อนางโจนส์กลับมา เธอตระหนักได้ว่าเพื่อนของวีนัสมาที่บ้านจริงๆ คุณพอจะเดาได้ไหมว่าเธอรู้ได้ยังไง มีจานและถ้วย2ชุดอยู่ในห้องของวีนัส ซึ่งหมายความว่าตอนค่ำเธอไม่ได้อยู่คนเดียว เอาล่ะ มาสนุกกันมากขึ้นดีกว่าไหม ผมจะโชว์อีโมจิให้คุณดู และคุณจะต้องเดาแอนิเมชันให้ถูกต้อง มาเริ่มกันที่เรื่องง่ายๆก่อน นี่คือแอนิเมชันเรื่องอะไร ใช่แล้ว มันคือเรื่องเจ้าหญิงนิทรา เอาล่ะ เรื่องต่อไปคุณเดาได้ไหม ใช่แล้ว มันคือเรื่องอัพที่ทุกคนชื่นชอบไง แล้วเรื่องนี้ล่ะ คุณหาคำตอบได้ไหม มีสัตว์เดินเล่นอยู่ในป่า แบมบี้หวานอมขมกลืนจริงๆ เอาล่ะ ไปสู่เรื่องที่เด็กผู้หญิงโปรดปรานกันบ้าง ใช่แล้ว เรื่อง Frozen ไง Let it go มาเพิ่มความยากขึ้นอีกนิดดีกว่า วอลอีที่น่ารักยังไงล่ะ แล้วเรื่องต่อไปนี้ล่ะ ราตาตุยไง ไปที่เรื่องต่อไปกัน คุณเดาได้ไหม เป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้าหญิงวุ่นวายกับกระทะและกิ้งก่าของเธอ มีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้น Tangled ไง เรื่องต่อไปเป็นเรื่องเก่าแต่ feel good Monster Inc. แล้วเรื่องนี้คุณว่ายังไงบ้างล่ะ โคโค่ ผมมั่นใจว่าคุณชอบแน่ๆถ้าเคยดู โอเค สงบสติกันหน่อย รู้ไหมว่านี่เรื่องอะไร หลั่นล้าโศกเศร้า หยะแหยง กลัวกลัว และเกรี้ยวโกรธ Inside Out ยังไงล่ะ แล้วเรื่องสุดท้ายสำหรับคุณ อย่าคิดเยอะมันไม่ยากเลย ใช่แล้ว Toy Story ดาโกต้าและทาทัมสอบคณิตไม่ผ่านทั้งคู่ แม่ของทั้งคู่จึงกักบริเวณพวกเธอและบังคับให้อ่านหนังสือตลอดสุดสัปดาห์ เธอเดินเข้าไปในห้องของทั้งสองเป็นครั้งคราวเพื่อคอยสอดส่อง ลองดูสาวๆทั้งสอง คุณบอกได้ไหมว่าคนไหนที่ไม่ได้กำลังตั้งใจอ่านหนังสือก่อนที่แม่ของเธอจะเดินเข้ามา ดาโกต้า เธอกำลังนั่งอยู่บนเตียงและอ่านหนังสือคณิตอยู่ แต่ไม่มีสมุดจดหรือปากกาอยู่ใกล้ๆเลย ไม่มีใครแค่นั่งอ่านหนังสือคณิตแล้วรู้เรื่องทั้งหมดหรอก คณิตเป็นเรื่องของการเขียนและการทำแบบฝึกหัดมากกว่า ลองดูทาทัมสิ อันโดรเมดามาที่คลาสเรียนพละและบอกครูว่า โชคร้ายที่เธอไม่สามารถเข้าร่วมชั้นเรียนได้เพราะแขนหัก แต่ครูไม่เชื่อเธอและบอกให้หญิงสาวหยุดโกหกได้แล้ว คุณคิดว่าอันโดรเมดาพูดความจริงหรือเปล่า แล้วทำไมครูถึงไม่เชื่อเธอล่ะ ดูสิ เฟือกถูกสวมทับเสื้อฮู้ดของเธอ มันต้องเป็นของปลอมแน่ๆ กลางวันวันหนึ่ง ไฟในร้านเครื่องประดับดับไปครู่หนึ่ง เมื่อไฟกลับมา คนขายเห็นว่าเพชรที่แพงที่สุดนั้น ถูกขโมยไป ตอนนั้นมีลูกค้า3คนอยู่ในร้าน เดสมอนด์ชายตาบอด กล่าวว่าเขาไม่สามารถขโมยอะไรได้ แคสซิดี้กล่าวว่าขณะที่ไฟดับอยู่ เธอยืนอยู่นิ่งๆ โดยไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหน เคียร่าบอกว่าเธอพยายามหาโทรศัพท์มือถือเพื่อเปิดไฟฉาย ใครขโมยเพชรไป ขโมยคือเดสมอนด์แน่ๆ เขาแสร้งทำเป็นตาบอด แต่ดูสิเขามีกล้อง เขาไม่ต้องใช้มันถ้าเขาตาบอดจริงๆ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แพนโดราไปที่งานปาร์ตี้โดยไม่ได้ขออนุญาตพ่อของเธอ นายพรรู้เรื่องนี้และกักบริเวณเธอ2 สัปดาห์ มีปาร์ตี้อื่นที่จะจัดขึ้นในสัปดาห์หน้า แต่แพนโดราต้องอยู่ในห้องของเธอ เช้าหลังปาร์ตี้ นายพรมาที่ห้องลูกสาวและถามว่าเมื่อคืนก่อนทำอะไรอยู่ เธอบอกว่าเธอกำลังวาดรูปอยู่ แต่หลังจากนั้นแพนโดราก็ถูกกักบริเวณอีก1 เดือน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มีอุปกรณ์วาดภาพอยู่บนโต๊ะทำงานของเธอ แต่ภาพเพิ่งเริ่มวาด นายพรตระหนักได้ว่าแพนโดราไม่ได้นั่งวาดภาพอยู่ตลอด เพราะเธอแอบออกไปงานปาร์ตี้ เป็นอีกหนึ่งวันที่เกิดอาชญากรรมขึ้น คราวนี้ร้านเครื่องประดับอีกแห่งถูกปล้น แหวนแต่งงานที่แพงที่สุด2วงถูกขโมยไป เหตุเกิดหลังร้านปิด ดังนั้นผู้ต้องสงสัยหลักคือคนทำความสะอาดและรปภ.ซึ่งเป็นคนเดียวที่มีกุญแจร้าน นักสืบเจนตัดสินใจไปหาชายทั้งสอง สำรวจบ้านของพวกเขา และค้นหาว่าใครขโมยแหวนไป ขโมยคือรปภ.เห็นได้ชัดว่าเขาอาศัยอยู่กับแฟนสาว และดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการแต่งงานกัน นั่นคือเหตุผลที่เขาขโมยแหวนไป มิเชลจัดงานเลี้ยงวันเกิด และเธอเชิญเพื่อนหลายคนมา เฟลอร์ไม่อยากออกไปเพราะเธอไม่ชอบอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย ดังนั้นเธอจึงโกหกว่าแม่กักบริเวณเธอและบังคับให้ทำความสะอาดห้อง วันรุ่งขึ้น เธอชวนมิเชลไปที่บ้านเพื่ออ่านหนังสือและดูหนังด้วยกันในตอนเย็น มิเชลตอบตกลง แต่เมื่อไปถึงที่บ้านของเฟลอร์ มิเชลเข้าใจได้ว่าเพื่อนของเธอโกหกเธอ เป็นไปได้ยังไง ห้องของเฟลอร์ยังรกอยู่ ถ้าเธอทำความสะอาดมันเมื่อวันก่อน มันก็ต้องสะอาดแล้วสิ สามพี่น้องเซเรนิตี้ ออทัม และโพลาริส อยู่ที่งานปาร์ตี้ พวกเธอถูกเสนอให้เล่นเกม ถ้าชนะพวกเธอจะได้รับรางวัลดีๆ มีหมวกอยู่ 5 ใบ หมวกสีขาว 3 ใบ และหมวกสีน้ำเงิน 2 ใบ หญิงสาวแต่ละคนยืนเข้าแถวกันและสุ่มหมวกมา 1 ใบ เซเรนิตี้สามารถมองเห็นสีหมวกของพี่น้องทั้งสองของเธอ ออทัมมองเห็นแค่หมวกของโพลาริส และโพลาริสไม่เห็นหมวกของใครเลย ไม่ว่าใครก็ตามก็สามารถเดาและพูดสีหมวกของตัวเองขึ้นมาได้ แต่เมื่อพูดแล้วคนอื่นหมดสิทธิ์ตอบ ถ้าคำตอบนั้นถูกทุกคนก็ชนะ หลังจากนั้นไม่นานโพลาริสก็พูดสีหมวกของเธอได้ถูกต้อง เธอทำได้ยังไง ถ้าเซเรนิตี้เห็นว่าพี่น้องทั้งสองของเธอสวมหมวกสีน้ำเงิน2คน เธอจะต้องแน่ใจว่าหมวกของเธอเป็นสีขาว แต่เธอไม่พูดออกมา นั่นหมายความว่าหมวกอย่างน้อยหนึ่งใบที่เธอเห็นเป็นสีขาว ถ้าโพลาริสสวมหมวกสีน้ำเงิน ออทัมก็จะรู้ว่าเป็นเธอที่สวมหมวกสีขาว แต่เธอกลับเงียบเช่นกัน ซึ่งนั่นหมายความว่าหมวกของโพลาริสเป็นสีน้ำเงิน โพลาริสจึงรู้คำตอบและพูดว่าหมวกของเธอเป็นสีน้ำเงิน